ล จำกัดทุกข์เกิดสุขทั้งกายตน เจริญพรมากมายดลขอให้ดี เต้าจี้อวยพรบริษัทพรของแม่ดีซีจำกัดเจริญพร
ห้า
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 ว่า
ว่า
ไง
ไง อามุก
อามุก
ว่าไงอามุกเอาน้องน้องพาเอามุกละมุกมุกมาแล้วเอาว่าว่ายังไงอากงถาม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 
ถามอยู่ สี่ข้อนั้น
ถามไปสี่ไม่ไม่ถามสี่สี่ข้อที่อากงถามนะ
สี่ข้อค่ะ อากงถามว่า บางระกำเกี่ยวอะไรกับมัน
บางบางระกรรมอ่ะรู้รู้จักอะไรที่เกี่ยวกับบางระกรรมไหม
บางระกำ ข้อข้อสอง
เขาไม่รู้จัก
เรียนรำมาหรือ
เขาเรียนรำมาใช่ไหม
ข้อสามชัยพร
ใช่
ชัยพรคือใคร
ชัยพรคือใคร
ข้อสี่พอร์ตแลนด์เกี่ยวอะไร
พอร์ตแลนด์เกี่ยวอะไรด้วยพอร์ตแลนด์ไปเที่ยวเฉยๆครับอากง
พอร์ตแลนด์ไปเที่ยวเฉยๆใช่ไหมคะ
แล้วชัยพรอะไร
พอร์ตแลนด์พอร์ตแลนด์ไปเที่ยว
ชัยพร
แล้วชัยชัยพรไม่ไม่รู้จักครับอากงแล้วเขาเขาเคยไปทำบุญที่ขอนแก่นไหมเขาไม่เคยไปที่ขอนแก่นเลยใช่ไหม
กุมารแจ้งว่า นามคนนี้
ไป
ไป
สร้าง
สร้างบุญ
บุญ
ที่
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 ขอนแก่น
ขอนแก่น เคยร่วมบุญอะไรไหมคะ
เคยไปร่วมร่วมบุญกับใครคนนี้ไหมที่
เคยไปที่ขอนแก่นไหมคะ
เขาเคยไปที่ขอนแก่นไหม
สร้าง ศาลศาลา
ศาลา ข้างศาลา
สร้างศาลาเนี่ยที่ขอนแก่นเคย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 ไปทำบุญสร้างศาลาอะไรไหม
สักครู่
สักครู่
พูดนะ
ไม่ใช่แบบแจกส่งมาแล้วร่วมบุญไม่
ของเขามีคอยแจก
อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ ทำอะไร เราเวียน
ชัยมงคลเหรอ
ชัยพรค่ะ
ชัยมงคลอากงมีมีเด็กคนชื่อชัยมงคลจากขอนแก่นอากง
ชัยมงคลชัยมงคล
ชัยมงคลเนี่ย
ใคร
ใคร
ใครใครเป็น
เป็นใคร
เกี่ยวข้องอะไร
คนนี้เป็นใครนะ ใคร อยู่ที่ร้อยเอ็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
สักครู่
สักครู่สักครู่หนึ่งนะ
เคยไปบางระกำไหมคะเฮีย
แล้วบางระกำนะคะ
บางบางระกำเคยไปไหมบางระกำอยู่ตรง
มาถามไกลๆก็ได้ค่ะ กรุงเทพ
กรุงเทพอ่ะ ใช่เหรอ
ที่ที่พิษโลกเหรอ
พิษณุโลกพิษณุโลกเคยไปที่พิษณุโลกไหม
พิษณุโลก
บางระกำพิษณุโลก
ไม่ใช่ มัน คนที่ไหน
เขาเขาเป็นคนมุกเนี่ยเป็นคนที่ไหนนะมุกอ่ะ เขาเกิดกรุงเทพอากง
เอ๊ะ ไม่ใช่ มัน อยู่ ตอน นี้ มี รูป พระพุทธเจ้า
พระเจ้าไหม
ใกล้ ตัว ไหม จับ กำ มือ
ซ้าย
ซ้าย ระ
ลึก
ลึก ถึง ข้า
ถ้า
หน่อย
น้อย
คือตอน
ข้า
ถ้ามอง
มอง
ไม่เห็น
ไม่เห็น
มัน
มัน
อย่างนี้อย่างนี้บอกให้มุกเนี่ยข้างๆเนี่ยมีรูปพระไหมพระอ่ะ
ที่ห้อยอยู่ก็ได้
พระพระพระมีห้อยไหมคือว่าพระที่ห้อย มีใช่ไหมมีห้อยพระใช่ไหม
เอามือซ้ายกำ
กำเอามือซ้ายกำนะแล้วก็ แล้วก็ละละลึกถึง
ระลึกถึงพระ
พระอาจารย์ท่าน
พระอาจารย์จี้กงอ่ะเขารู้จัก
ไม่รู้จัก
รู้จักไหมพระอาจารย์จี้กง
ไม่รู้จัก ระลึกถึงชื่อก็ได้
และ
กุมาร
และและนึกถึงชื่อก็ได้อะ
ไม่ต้องไปละ
มั่ว
มั่ว
อากงมันไกลอ่ะ
จะ มาขอไป แก้ มือ อีก
ขอไม่แก้มือ
อันนี้คอกับเขาหรือว่าต่ออีกต่อหนึ่งคะ
ต่อยตอน
ก็ไปต่อหนึ่ง ให้ให้คนชื่อมุกเนี่ยเอามือซ้ายเนี่ยกำพระแล้วแล้วนึกถึงเอ่ยชื่อว่าพระอาจารย์จี้กง
พระอาจารย์จี้กง
สัญญาสัญญาณ
ยัง
ยังไม่มา
ไม่มา
สัญญาณยังไม่มาเลยมันไกล
ดูปากดูกัน
นึกถึงอยู่อากง
ผมดีเนาะแบบนี้
เจอกันละ ดูหายากนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูหน้าพระอาจารย์จี้กงเอา หน้าอย่างนี้นะเห็นไหมอาจารย์จี้กง เนี่ย
อาจารย์จะมีพัด
เห็นยังพระอาจารย์จี้กงถือพัดอ่ะ
ใส่จีวร
น้องพารู้ใช่ไหม อ่าถือพัดอ่ะ รู้จักใช่ไหม
มีน้ำเต้าเหน็บเอว
อ่ารู้จักหลับตาแล้วนึกถึงท่านเลย
ระลึกถึง
ชอบกุ กุหลาบแดง
เหรอ
หรือ
ถามว่ามุกชอบ กุหลาบสีแดงใช่ไหม เริ่ม
สัญญาณเริ่มมาละ
เริ่มต่อสัญญาณได้ไหม มันไกลก็กง เอาแหละสัญญาณเริ่มมาแล้วมันอยู่ใกล้อเมริกา
ชื่อ ซ้ำ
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 ชื่อซ้ำ
เอาก็พระอาจารย์เขียนอย่างนั้นค่ะ
ซ้ำ
ซ้ำ มันใจด้วยโอ้ยน้องเลย อืม หนัก หนัก
นันทพรนันทพรบุญนาค
บุญ
ตก
ตก
ลง
ลง
นันทพรบุญนาคตกลง
ชัย
ชัย พร
พร
ไม่รู้จัก
ไม่รู้ จัก
นะ
นะ
รู้จักไม่รู้จักอากง
กุมารไป ดู
ชัยพร
ชัยพร
ย่า
ญาติ
พัทพร
นันทภา พรนันทพร กำลัง หมด
อายุไข
อายุไข ถ้า
ถ้า
คน ละคน
ละคน
ก็
ก็ ปล่อย
อืมอืมอืม
ไป
รับจริง
ใช่ไหม
ถ้า
ถ้าคน
คนนี้
นี้ ไม่
ไม่
กังวล
เอาโอะมาโอะโอะโอะ
เอาของมาใส่
กระดาษ
เอากัด
กระดาษ
เอาเลย
เอาเลยค่ะ
ไม่ใช่กระดาษที่พี่เก็บ
ไม่ใช่รูป
นู่น
ออกมา
รูปรูปรูปมานี่รูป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 
พี่เมย์เหรอ
เอารูปให้อากงดูใหม่
เกียร์เกียร์เกียร์
เกียร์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 
จ้าค่ะ
เกียร์จิ้วเกียร์จิ้วอากงเกียร์จิ้ว
โอ้ย
ตีจูเอียอากงตอนนี้จะให้ตั้งยังไง
เบาๆ
ไป
เอามาต้องดมมาจัง
อันนี้
พี่เมย์ต้องกินเลยค่ะ
อากง แผนที่ เขาสมัยก่อนเนี่ยเขาเคยตั้งอยู่แถวนี้อากง
กินนี่
นู่นนู่นคนที่นู่น
เคยเคยตั้งอยู่แถวแถวนี้อันนี้ประตูทางเข้า
ไปอะไร ของอาจารย์สโกะนี่
จะตั้งตรงไหนดีครับอากง
อยู่ ไหม
อ๋อ
เขาได้อยู่นี่ไหมคะ
เขาอยู่ ของเขาอยู่
ตอนนี้ได้อยู่ร้านไหมคะ
ตอนนี้
ตอนนี้เขาอยู่ในร้านหรือเปล่าไม่ได้อยู่มั้งของเขาอยู่ที่บ้านอากง
หมายถึงว่าพักอยู่ที่นี่
ของเขาไม่ได้พักอยู่ที่นี่ครับอากง
เออไม่ออก
อันนี้
อ่านไม่ชอบ
หน้าบ้านอากงอันเนี้ยด้านหลังตรงนี้อากงเนี้ย
นี่คือ
อันนี้
พิกัด
พิพิกัด
วัด
ตำแหน่งที่กับตำแหน่ง
ตำแหน่ง
โอ้โห
อันนี้หันไปทางนี้อากง
อ๋อเป็นคิว
หลัง
ขึ้นเลยขึ้น
หลังบ้าน ตีจูเอียอันนี้เสด็จพ่อรอห้าอากง
พี่หนุ่มมอง
พี่หนุ่ม
ขายอะไร
ขายอาหารครับอากง ขายอาหาร
ชาติไหนชาติใด
ของอาหารอะไรอาหารไทยจีน
อ๋อ
อาหารไทยอากง คือตอนตอนสมัยก่อนตีจูเอียเนี่ยมันมีมีเขาตั้งอยู่แล้วตอนนี้เขาไม่รู้ว่าของเขาจะไปตั้งตรงไหนดี เพราะเขาเพิ่งตกแต่งร้านเสร็จไปเซ้งร้านเข้ามาอากง ตีจูเอียเป็นยังไงอากง ตีจูเอียท่านต้องการอะไรหรือแบบไหนจะได้บอกน้องเขาได้ถูกต้องเวลาไหว้
ยก ออก นำไป
ทิ้ง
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 ยกออกไปเลยใช่ไหมกง
ตั้ง
ตั้ง
ไม่
ใหม่ เป็น ศาล แบบไทย
หิ้งพระใช่ไหมครับ
ถ้า ไม่มี ไม่เป็น อะไร แต่ ขอ วันเดือนปีเกิด เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านวันเดือนปีเกิด ไม่ไม่ไม่รู้
เกิดวันจันทร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าสองหก ปีกุ่นปีหมู ค่ะ
ผมบอกให้เอาศาลเจ้าที่เอาไป
ชง
ปีนี้ชงนะเขาเขาเกิดปีหมูเนาะใช่ไหม
ทำ แท่น บูชา ดังนี้นะ ฮุกโต้
ก็คือพระ
ประจำวันเกิด มัน หนึ่ง แท่น สอง แท่น บูชา หนึ่ง
เสด็จพ่อแท่นบูชาเสด็จพ่อด้วย
ดิว
เสด็จพ่อรอห้าอ้วง ครับผม
แสดงออก
อันนี้อ้วงเสด็จพ่อรอห้าแล้วอันนี้อันนี้อะไรครับคุณกง
พระ
พระ
ส ยา เทวาสยามพระ
สยาม
สยามเทวาธิราช
สยามเทวาธิราช
คู่กัน
ข้างขวา
นี้พระสยามเทวาธิราช
เหลือข้างซ้าย
พระ ตี บอ
เนี่ยเนี้ย ใช่ไหม
เจ้าแม่ทับทิม
ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ เนี่ยค่ะ
ตี ตี
บอ
ตี พง
บอ
เนี้ย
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 เจ้าแม่กวนอิมเหรอ
แบบไทยนางกวัก
ก็
นางกวักใช่ไหมครับ
นางกวักใช่ไหมคะ
ก็ได้แบบไทยก็ได้
ตี ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นางนางนางกวัก
ตี
ตีครับ
คืออะไร
ตีก็คือ ที่ดินเนี่ยเจ้าเจ้า
พระธรณี
แม่ธรณี
พระแม่ธรณี
ที่ถือมวยผม
พระแม่บริ
แบบไทย
เออใช่
พระแม่ธรณี
ก็ได้
พระแม่ธรณีที่มีบีบมวยผม
ตี บอ
เนีย
เนี้ย
ตีบ่อเนี่ย
ตีบัว
พระแม่ธรณีใช่ไหมครับ
ที่ถือ
บีบมวยผม
ถือมวยผมอย่างนี้นะ
บีบมวย
อ๋อบีบมวยผม
ตาม แบบ
แบบ
แต่ละชาติ
แต่ละชาติ
จะหาซื้อได้ไหมล่ะคะอยู่นู่นนะคะหาบูชาได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องให้
ปลู
ปลูก
เส
เสกด้วย
ด้วยปลูกเสกด้วย เสกเมืองนอก
ถ้างั้นก็มานี่แล้วก็ส่งไปให้ ไม่เอา
ไม่ได้
มี มากมาย
มีพระพระพระตรงนั้นคือวัดวัดวัดที่อเมริกามีอยู่ ตีบอตีบอลเนี่ยคือพระแม่ธรณีบีบมวยผมใช่ไหมกง ที่ที่เป็นพระแม่ธรณีแล้วมีบีบมวยผมใช่ไหมครับ
หญิง
หญิง
กวัก ไม่ ควร ถ้าจะ ไหว้
ให้
ไหว้
สิ
สิ
วิ
วิลาสิวิลา หุ โจ สิวิลา
ศิวิลาก็อนุสาวรีย์ใช่ไหมครับ
พระศิวลีอ่ะ พระศิวลี พระศิวลี
บูชา
ชา
วัน
อัน
นั้น
จบ
จบ
อากงครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวิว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 ลองทวนสิ
วิวทวนหน่อย
ทำแท่นบูชาฮุกโจ้ประจำวันเกิดหนึ่งแท่น
เร็ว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 
สองแท่นบูชาตรงกลางวางเสด็จพ่อรอห้าด้านขวาพระสยามเทวาธิราชด้านซ้ายพระ พระแม่ธรณี แล้วก็ตามแบบของแต่ละชาติให้ปลูกเสกด้วย ถ้าไหว้นางกวักไม่ควรถ้าจะไหว้ให้ไหว้พระศรีวลีแทน
พระศิวลีไปไหว้ที่วัดหรือว่าไหว้
อ๋อที่บ้านบูช
บูชา
บูชามาบูชาไว้ที่ร้าน
า
บูชามาไว้ที่ร้าน
มีค่ะมีค่ะมีปลุกเสกมาค่ะ
มีอยู่ ก็ตอน
อ๋อมี
มีแล้ว
ตั้งไหว้เลย
มีมีก็เอาตั้งไหว้เลยใช่ไหมแสดงว่าศาลเจ้าที่อากงบอกว่าให้เอาออกไปเลยแล้วไปวางไว้ใต้ต้นไม้ได้
ต้องต้อง ต้องทำพิธีอะไรไหมคะ
แล้วแล้วเอาออกต้องทำพิธีขอไหมอากง
จริงๆนะ
จริงๆนะ
มันเป็น หัว แดง ฝรั่ง
เป็นฝรั่งอยู่อยู่
อยู่
ผีฝรั่งอยู่อากง
มันไม่รู้ เรื่องดอก
อ๋อแสดงว่าไม่ใช่เจ้าคือ
เจ้าที่เป็นฝรั่ง
เป็นเจ้าที่ฝรั่งเขาไม่รู้เรื่องอะไรของเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาอย่างนี้อากงให้เอาออกไปเลยใช่ไหมครับ แล้วต้องทำพิธีอะไรขอเขาไหมหรือว่าเอาออกไปเลยครับ
อยู่ที่ใจ
อ่างหวย
อังหวย
อ่างหวย
พรหม
อ่างหวย
พรม อ่างหวยก็คือทับทิมน่ะมีใส่น้ำเอาทับ
น้ำมนต์
น้ำมนต์
น้ำมนต์น่ะ
เป็นน้ำมนต์
ไปเอาน้ำมนต์ที่วัดก็ได้แล้วเอายอดทับทิม
มีค่ะน้ำมนต์มีอยู่ที่บ้านที่ร้านค่ะ
อ่ามีอยู่อยู่อยู่แล้วก็พรมพรมเสร็จก็เอาศาลเจ้าเจ้าที่ไปเลย
ยกออก
ยกออกไปเลย
เรายกออกไปทิ้ง
ยกออกไปวางไว้ที่ไหนก็ได้อากงบอก
เราต้องไหว้ยังไง
โอเคค่ะ
แล้ว
เอา
เอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่เอา แล้วอากงมีอะไรแนะนำเขาไหมครับถ้าเปิดร้านแล้วให้ นันทพรเขาขายดี
หู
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 ไป
ไป
ไปติดติด
ติด
หูส่งจากเมืองไทยไปติดนะครับอากง ใช่ไหม
ห้า
อ่าแน่นอนเลยเอาเขียนหู
แล้วเนี่ย เอาไปตั้งบริเวณไหนคะ
เออเดี๋ยวอากงครับ
ที่เดิม
เดี๋ยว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 ว่าอาจารย์จี้
เดี๋ยวเดี๋ยว หิ้ง ที่อากงครับหิ้งพระจะตั้งอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนครับอากงเอาแผนผังนี้ก่อนนะ คือตรงนี้
คน
คน มอง
มอง
เห็น
คนมองเห็น
ที่คนที่ที่คนมอง
ทัน
ทัน
ที
ที
คนมองเห็นทันทีครับ
ที่
มองเห็น
เข้า
เข้า
ทันที
ร้าน
ร้าน
คนมองเห็นทันทีที่เข้าในร้าน
ประตู ตรงประตูได้ไหมคะ
ค่ะคนมองเห็นทันทีที่เข้าในร้าน
ตรงตำแหน่งที่คนเห็นน่ะ คนเห็นเลย
อากงถามอากงนะคะว่าตอนเนี้ยมันเรื่องร้อนๆในครัวคือแบบคนงานนะคะ
คนงานมีแต่ปัญหาอากง
ยังไงดีคะ
เดี๋ยว
เจ้า
จัง
เดี๋ยวจัดการ
เดี๋ยวจัดการ
ให้
ให้ หู
หู
เอาฮูมา
อึ
อือฮูเอาเอานี้เก็บเลยอันนี้เก็บเก็บไว้ก่อนเอาอีฮูให้ให้อากง
กูซา
ดูซา
เอ่อก็เขียนเขียนเขียน
จับนะ
เขียนยันให้นะ
จับหัวจับ อย่างนี้
ติด
ทางตะวันออก
ใน
ใน
เห็นนะ
ครัว
ครัว
ติดในครัว
ให้เป็น
ไหว้
ไหว้
เป็น
เป็น
เจ้า
เจ้า
เตา
เต่า
ไหว้เป็นเจ้าที่เตา
ร้าน อาหาร
ร้านอาหาร
ไม่
ไม่
มี
มี
เจ้าเตา
เจ้า เต่า ไม่
ไม่ได้นะ
ได้นะ
ไหว้วางไว้ติดไว้ที่ครัวแล้วอากงวัดตรงครัววางไว้ตรงแถวไหนครับอากงทิศไหนหรือเปล่าครับ
เตาอยู่ตรงไหนก็ติดตรงนั้น
เตาอยู่ตรงไหนเตาอยู่ไหนก็ติดติดอยู่
ติดติดผนังตรงนั้น
ติดบนผนังเตา
ใส่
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 กรอบ
กรอบ จะ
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 ได้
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 นาน
นาน
นานใส่กรอบด้วย
จะได้ไว้นาน
จะได้ไว้นานด้วย
ค่ะ
มีอะไรไหม
ขอไปเผื่ออีกไหมคะเผื่อเผื่อชำรุด
ไม่มี
หู
หู
หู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 อากงเอาหูเผื่อไว้ก่อนเผื่ออากงเอา
หูหู
หูพิมพ์
หูพิมพ์ เอาหู
จะ ได้
ได้ ดัง
ดัง
จะได้ดัง
เอาหูพระอาจารย์หรือหูไต่เสียคะ
โอเคค่ะ
เอานี้แหละ
อ๋อนี่แหละ
อูอ่อน
เอา
เอาของพระอาจารย์มีด้วยเหรอ
ร้านดังด้วย
นี้เอาจูซา
ไม่มี
จูซา
ร้านร้านมันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะมันต้องทำอะไรอีกไหม
กลางบนล่างสาม
สาม เปิด
เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวอากงเขียนหูอยู่
จับข้างล่าง จับข้างล่าง
เอามือจับล่างนั้น
สามอีก
จับจับ
พอแล้ว
แล้วร้านต้องทำอะไรไหมอากง
ติด
ติดติด
ใช่ ร้านต้องทำอะไรอีกไหมคะให้มันดีขึ้น
ประตูหน้าบ้านประตูหน้าร้าน
ติด
ประตูหน้าร้าน
ติดประตูหน้าร้าน
ทางเข้า
ทางเข้า
สาม ไม่อันหนึ่ง
หนึ่งอันติดประตูทางเข้า
หน้า ประตูทางเข้าหนึ่ง หลัง
เก็บ
เก็บ
เงิน
เงินหนึ่ง
หนึ่ง
หลังที่เก็บเงินหนึ่ง
หลังที่เก็บเงิน
ก่อน
ก่อน เข้า
เข้า
ครัว
ครัว
หนึ่ง
หนึ่ง
อ๋อทางทางเข้าครัวอีกหนึ่ง
ค่ะ
ห้า ห้า ห้า
ตัก
ตับ
บ่อ
เสียง ว่า
ห่วง
จุ้ย
ทาง
กว้างไกล
ทางไกล
ห้า
ห้า
ทางไกลอากง มุยกกอเมริกา วันนี้ไปถึงเมืองนอกแล้วอากง
ไกล
ไกลจาก
ไกล ไกลจัง
ไกลจริง ถ้า ไม่ไกล จะไป แก้ไข ให้
โอ้
พี่นัทบอกจะไป
มันมันมันไกลอากง
พี่นัทจะนั่งเรือไปค่ะ
มีอะไรคงไม่มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวจะให้คนอื่นถามต่อแล้วนะแล้วเดี๋ยวเฮียจะคุยกับน้องมีอะไรอีกไหม
จบ
ก็
ไม่มีแล้วเอาโอเคเดี๋ยวเฮียเฮียจะโทรไปคุยกับพาอีกทีกันนะเดี๋ยวให้คนอื่นเขาถามต่อนะจ้าจ้าสวัสดี
ขอบคุณค่ะอากงด้วยค่ะ
อ่า bye bye อากง bye bye นะอากง bye bye หน่อยอากง
ไป
ไป
อ่าอ่า bye bye อากง bye bye เอ้า
เชิญค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวจะคุยนอกนอกรอบไปกันนะจ๊ะจ้าเอา
เตะปักอีกแล้ว
อืมมากเลยไปถึงเมืองนอกแล้วแถวนี้
น้องมันจะกลับแล้ว